สวัสดีครับพบกับเพจน้อยหน่าหนังครั่งสีม่วงนะครับ วันนี้พามาชมต้นน้อยหน่าในสวนนะครับ นี่ครับ ปีนี้ก็จะออกเยอะหน่อยแต่ก็ ผมไม่มีเวลาดูแลแปลงเลย เพราะไปทำงานนะฮะ ไปทำงานเลยปล่อยทิ้งไว้ไม่มีเวลาดูแลรกมากเลยครับ นี่ นี่ต้นยังอายุยังไม่ถึงสองปีนะนี่ แปลงนี้ก็จะเป็นแบบสีม่วงล้วนๆล้วนๆครับ ไม่มีสีเขียวปนเลยนะครับ ปลูกไว้ หนึ่งไร่กับ สามงานนะฮะ ลงไว้ได้ประมาณสองร้อยกว่าต้นนะครับ นี่ฮะ ผมว่าผมต้องออกจาก แปลงก่อนนะตอนนี้มัน เมื่อกี้เดินผ่านแล้วมีงูเลื้อยผ่าน นะ นี่ครับ ต้นอายุสองปีไม่ถึงสองปีดีฮะอีกสี่เดือนสองปีนะครับ นี่ได้ลูกแล้ว คือติดทุก ติดลูกกับทุกต้นแล้วนะตอนนี้ต้นเล็กต้นแบบอายุไม่ถึงสองปีก็ยังได้ลูกกันหลายลูกอยู่นะ กล้องไม่กล้องรู้สึกจะไม่โฟกัสให้นะฮะผมต้องแตะโฟกัสเองนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ บางทีถ่ายไปบาง ภาพจังหวะที่มันหมุนภาพแล้วมันเบลอ เนี่ยฮะ มันจะไม่โฟกัสให้ ผมต้องแตะเรื่อยๆเนี่ยครับ เดี๋ยวแปลงนี้ก็จะเป็นสีม่วงทั้งแปลงเลยนะฮะ นี่ครับ แปลงนี้ผมปลูกสีม่วงล้วนๆนะครับ อ่า ปีนี้เราได้ผลผลิตแล้ว นะครับ ผมจะคัดลูกใหญ่ๆขายนะครับหน้าเพจเลย แล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ยเราอย่างเงี้ยผมยังไม่ห่อนะ ยังไม่ห่อ เอาไว้ห่อ ก่อนจะเก็บประมาณสักสองสัปดาห์ผมจะห่อ เพราะว่าน้อยหน่าเนี่ย ห่อตัวเล็กๆนะเดี๋ยว ผมเคยลองแล้วมันจะ ขั้วมันจะดำแล้วลูกมันจะดำไปเลยมันไม่ได้ มันเสียหาย นะฮะ ต้นนี้ออกลูกไหม ยังไม่มีลูกต้นนี้ยังไม่มีลูกติดลูกเลยข้างทางนี่เลย ใครมาเห็นก็ อาจจะหายได้นะครับ ดกนะครับนี่ เจาะดอกขึ้นเรื่อยๆฮะ หมดรุ่นนี้ก็เตรียม รุ่นอื่นก็ทานกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวทำให้สวยๆแล้วก็ ถ่ายลงให้ดูใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดี